สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพฤหัสที่ 8 พฤศจิกายนนะคะสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ก็แกว่งตัวผันผวนนะคะ ปิดลดลงไป 1 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ มีความเคลื่อนไหวระหว่าง 1,703 ถึง 1,733 นะคะ ปิดที่ 1,714 ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวปรับตัวขึ้นในช่วงแรกนะคะ จากแรงหนุนเมื่อประธานาธิบดีโอบามาชนะการเลือกตั้งนะคะ แต่หลังจากชนแนวต้านก็มีแรงขายทำกำไรออกมา ส่วนประเด็นต่อไปหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยก็คือ การเผชิญหน้าผาทางการคลังหรือว่า fiscal cliff นะคะ เนื่องจากพรรคไม่มีพรรคใดได้เสียงอย่างเด็ดขาดนะคะ ก็คือพรรครีพับลิกันเนี่ยได้คะแนน <coughs> เสียงส่วนใหญ่ในสภาผู้แทนนะคะ ในขณะที่พรรคเดโมแครตได้คะแนนเสียงส่วนใหญ่ในวุฒิสภานะคะ แล้วก็โอบามาชนะการเลือกตั้ง อันนี้ก็มีผลทำให้การออกกฎหมายเนี่ยต้องใช้เวลานานนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการล็อบบี้กันนาน เพราะว่าความเห็นของทั้งสองพรรคเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ แล้วในปีหน้านะคะก็คือ ถ้ากฎหมายในเรื่องของการปรับลดการใช้จ่าย หรือว่าการลดการขาดดุลการคลังเนี่ยไม่ออกมา มันก็จะต้องเกิด การลดอัตโนมัตินะคะ ซึ่ง ก็เป็นความเสี่ยงทางการคลังหรือว่า fiscal cliff นะคะ ซึ่งสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่อาจจะต้องเผชิญ ความเสี่ยงทางการคลังอันนี้อยู่นะคะ เพราะว่าทั้งสองพรรคเนี่ยมีความเห็นที่แตกต่างกัน ซึ่ง การที่ทั้งสองพรรคมีความเห็นที่แตกต่างกัน แล้วก็กฎหมายออกมาช้านะคะ ก็จะมีผลทำให้ราคาทองคำเนี่ยแกว่งตัวได้นะคะ ทั้งขึ้นและลงนะคะ ผลของ fiscal cliff นั้นอาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยแกว่งตัวได้ทั้งขึ้นและก็ลงนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็ทาง Moody กำลังพิจารณาอันดับเครดิตของสหรัฐอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่ง มีแนวโน้มอาจจะปรับลดอันดับเครดิตได้นะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าสหรัฐไม่แก้ปัญหาในเรื่องการคลังในระยะยาวนะคะ และทาง Fitch Rating ก็เตือนเหมือนกันนะคะว่า อาจจะทำให้ สหรัฐเนี่ยเสียอันดับความน่าเชื่อถือในระดับ Triple A ได้ถ้าหากว่า ต้องมีการขยายเพดานหนี้นะคะ แล้วก็เผชิญกับความเสี่ยงทางด้านการคลังนะคะ มีราคาบ้านใน 120 จาก 149 เมืองใหญ่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ ทางด้านจอห์นโบเนอร์นะคะ ซึ่งเป็นโฆษกของพรรครีพับลิกันเนี่ยก็ออกมาพูดว่าพร้อมที่จะร่วมทำงานกับ เดโมแครตหรือว่าโอบามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนทางด้านกรีซนะคะ สภาของกรีซก็ร่างกฎหมายรัดเข็มขัด 1.35 หมื่นล้านยูโรตามคาดนะคะ แล้วก็กรีซก็มีแนวโน้มจะได้รับเงินช่วยเหลือตามกำหนดเวลานะคะ รอดพ้นจาก ความเสี่ยงที่จะต้องล้มละลายนะคะ ส่วนทางด้าน ยูโรโซนนะคะ ก็มีการปรับลดอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของยูโรโซนในปีหน้าลงมานะคะ เพราะว่าทางด้านเยอรมันก็เริ่มได้รับผลจากวิกฤตเศรษฐกิจยูโรโซนแล้วนะคะ ก็ทาง สหภาพยุโรปคาดว่าปีหน้า เศรษฐกิจเยอรมันจะโตเหลือเพียงแค่ 0.8% นะคะ จากเดิมที่ระดับ 1.7% นะคะ วันนี้ก็จะมี การเปลี่ยนแปลงผู้นำของจีนนะคะ ซึ่งจะเริ่มประชุมสภาประชาชน ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในวันนี้นะคะ และทางนักลงทุนก็หวังว่ารัฐบาลใหม่จะมีมาตรการในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนตัวเลขสต็อกน้ำมันที่ประกาศเมื่อคืนนะคะ ก็บวกเพิ่มขึ้นมา 1.3 ล้านบาร์เรลนะคะ ซึ่งก็ มากกว่าในสัปดาห์ก่อนที่ติดลบไป 2 ล้านบาร์เรล ดาวโจนส์ ลดลงมากนะคะ ลดลงถึง 313 จุดนะคะ ปิดที่ 12,933 จุดนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบก็ร่วงลงแรงเช่นเดียวกันนะคะ ร่วงลงไป 4 เหรียญนะคะ ปิดที่ 84.54 SPDR ยังซื้อทองเพิ่มขึ้นอีก 2.72 ตันนะคะ รวมถือทอง 1,337.21 ตัน เดี๋ยวเรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ นี่ก็เป็นกราฟในรายวันนะคะ ก็จะเห็นว่า แนวรับหลักๆก็อยู่ที่บริเวณ 1,705 นะคะ ถึง 1,700 นะคะ บริเวณนี้นะคะ อันนี้เป็นแนวรับแรกนะคะ 1,705 ถึง 1,700 นะคะ แนวรับแรก ซึ่งถ้าหากว่าหลุดแนวรับบริเวณนี้มา <coughs> ก็มีสิทธิ์ที่จะลงมาได้ที่บริเวณ 1,690 แล้วก็ 1,670 ซึ่งไปทำโล ที่ทำโลไว้ครั้งล่าสุดนะคะ ส่วน แนวต้านนะคะ ก็แนวต้านแรกที่บริเวณ 1,730 แล้วก็ถัดมา 1,740 นะคะบริเวณนี้ ซึ่งเรายังมองว่า ในช่วงวันนี้น่าจะแกว่งตัวในกรอบ 1,700 ถึง 1,740 มากกว่านะคะ ซึ่งโอกาสที่จะผ่านแนวต้านบริเวณ 1,730 นี่ก็ค่อนข้างจะแข็งนะคะ ถ้าหากว่าไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาอีกนะคะ ถ้าย่อบริเวณ 1,700 ไม่หลุดเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดลองเล่นรอบใหม่ได้นะคะ แต่ถ้าหลุดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะร่วงได้แรงเช่นเดียวกันนะคะ สรุปแนวรับวันนี้นะคะ แนวรับแรก 1,705 ถัดไปที่ 1,700 นะคะ แนวต้าน 1,730 แล้วก็ถัดมาที่ 1,740 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท ClassicGoldFutures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ